มาดูก่อนนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่มา support ซับใจกันนะคะ
นี่หั่นธรรมดา
หั่นปกติค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมสินค้าอุ้ยขอบพระคุณสำหรับหัวใจสีส้มนะคะคุณพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนะคะ พี่เจี๊ยบอย่าเพิ่งรีบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแท็กเรียกเจ้าของมาดูก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากเลย น่ารักที่สุด สวัสดีค่ะ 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 พี่ดกดูไปก็กดหัวใจให้เพื่อนไปด้วย พี่ดกจ๋า ดูไปกดหัวใจให้เพื่อนไปด้วยจ้ะ อย่าได้ลืมเพื่อนคนสวยคนนี้นะจ๊ะ โอเค โอเค สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระอุ้ยมีใครกดหัวใจกดไลค์ให้ตลอด ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก
ไขมันมันก้อน
นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเนื้อไหมซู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 มหน่อยนะคะ ซูมนิดนึง ซูมนิดนึง เดี๋ยวเจ้าของปลาจะได้มาเห็นตรงนี้เป็นหัวนะ เจ้าของปลาจ๋า นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเนื้อนะคะ นะ ตรงนี้เป็นเนื้อนะคะ เจ้าของปลาอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย เดี๋ยวกดดูแป๊บนึง เจ้าของปลาอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย เจ้าของปลาอยู่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ขอบพระคุณชาวสุโขทัยที่มาอุดหนุนปลาอินทรีเค็มคุณลุงไก่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ
สวยมากเลย
โอ้ยสวยตัวนี้สวยมาก
ดูสีเลยโอ้โห
ตัวนี้สวยมาก
สีแบบว่า
นี่เนื้อสวยๆแบบนี้มันไม่ได้มีทุกตัวนะ บางตัวอาจจะแบบเนื้อเหลือง บางตัวอาจจะเนื้อซีดนะคะ อันนี้คือสวยสมบูรณ์เลย
ดูสีเลย
นะคะ สีสวยมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคีบให้ดูใกล้ๆสักนิดนึง นี่ค่ะ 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 สวยมาก สวยมากนะคะ โอ้ยสวย สวยเวอร์วัง สวยเวอร์สวยวังนะคะ
มันน่าเชื่อ
สวยเวอร์สวยวังนะคะ ขอบพระคุณทุกการสั่งซื้อ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะนะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมปลาอินทรีเค็มของร้านพี่แพนด้านะคะ วันนี้มีออเดอร์แค่ตัวเดียวเนาะ วันนี้มีออเดอร์ตัวเดียวนะคะ ปลาอินทรีเค็มร้านแพนด้าทำกินเองนะคะนะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดจอกดใจฝากกดคำสั่งซื้อให้พี่ด้าด้วยนะคะนะ ถ้าใครคำสั่งซื้อก่อนบ่าย 3นะคะ จะจัดส่งวันนี้นะ แต่ถ้าหลังบ่าย 3อาจจะเป็นรอบถัดไปนะคะนะ หลังบ่าย 3จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้นะคะก่อนบ่าย 3ก็คือเป็นรอบจัดส่งของวันนี้นะคะอุ้ยสวยมาก
หอมด้วย
อันนี้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะคะนะ เป็นสีธรรมชาติของกล้องเลยนะคะนะ เป็นสีธรรมชาติของกล้องเลยนะคะนะ สนใจก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้สำหรับสินค้าร้านพี่ด้าเป็นโฮมเมดนะคะ มีน้ำพริกนะ มีปลาอินทรีเค็ม มีปลาอินทรีแดดเดียวนะคะนะ มีหมึกแห้ง มีกุ้งแห้งนะคะนะสินค้านะคะ ต่างๆที่บ้านพี่ด้าได้เลยนะคะ สนใจตัวไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะ ออเดอร์มีทั้งปลาแบบตัวแบบนี้แล้วก็เป็นแพ็คครึ่งกิโลนะคะนะ แพ็คครึ่งกิโลก็มีนะคะ นี่ค่ะ ทีมงานของเราก็กำลัง เดี๋ยวขอย้ายมุมกล้องกันสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือมุมพี่เจี๊ยบนะคะ นี่ใส่ถุงให้แบบนี้นะคะ พี่เจี๊ยบก็จัดใส่ถุงให้แบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราใส่ถุง2ชั้น แล้วก็ซีลสุญญากาศนะซีลสุญญากาศเสร็จแล้วก็มาซีลกันอีกชั้นหนึ่งนะคะนะ ใครสนใจสินค้าน้ำพริกต่างๆ สามารถกดรับชมในตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติด สินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกคำสั่งซื้อ ขอบพระคุณทุกการเข้ามาชมสินค้าร้านแพนด้านะคะนะ ร้านแพนด้าก็เป็นร้านบ้านๆนะคะ ที่เราค่อนข้างจะ ใส่ใจในคุณภาพนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าทานนะคะนะ สนใจตัวไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะนะ นี่ค่ะ อันนี้คุณพี่เจี๊ยบก็ แพ็คเสร็จนะคะ คุณลุงก็ซีลใส่ถุงแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ผู้ผลิตปลามาทำเองนะคะ วันนี้นะ ผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตผู้ประกอบการออกมาจัดการสินค้าของตัวเองนะคะนะ ก็ฝากกดกำลังใจให้ผู้ประกอบการด้วยผู้ประกอบการอยู่นะคะสามารถให้ถ้าใครสั่งตอนนี้เดี๋ยวให้ผู้ประกอบการของสินค้าเป็นคนหั่นให้โชว์ให้เลยนะคะนะ
สั่งได้นะคะ
สินค้าของเรานะคะนะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ไม่มีปลาทำเพิ่มนะคะ แต่ในสต็อกในตู้เย็นนะคะยังพอมีอยู่นะ ช่วงนี้ไม่มีปลาไม่มีวัตถุดิบสดๆใหม่ๆเข้ามาทำเพิ่ม แต่ว่าในสต็อกยังพอมีอยู่ที่เราทำไว้เมื่อช่วงต้นเดือนนะคะ ปลาเค็มเนี่ยยิ่งเก่ายิ่งอร่อยนะ ยิ่งเก็บไว้นานๆยิ่งอร่อย แต่ปลาเค็มบ้านพี่ด้าเนี่ยเป็นปลาเค็มใหม่นะคะนะ ถูกรังสรรค์มาโดยคุณลุงไก่ของเรา เราทำแบบธรรมชาตินะคะ ก็คือปลากับเกลือ2อย่างไม่มีส่วนผสมอื่นๆใดๆที่เป็นอันตรายมาใส่มาแต่งมาเสริมได้เลยนะคะนะ มีแค่ปลากับเกลือเท่านั้นนะคะนะ ปลาอินทรีแดดเดียวก็อร่อยมาก ปลาอินทรีแดดเดียวเนี่ยเหลืออยู่แค่ 20 กว่าแพ็คนะ ของจะหมดแล้ว ของจะหมดล็อตและไม่มีของทำเพิ่มช่วงนี้ คลื่นลมทะเลมันค่อนข้างแรง พอคลื่นลมทะเลแรงเนี่ย ปลาเขาก็จะไม่ค่อยได้กัน จริงๆอ่ะวัตถุดิบปลามันมีทั่วละค่ะ มันมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราต้องคัดวัตถุดิบที่ดีที่สุด เอามาทำให้ลูกค้า ถ้าไม่ดีไม่มั่นใจว่ามันไม่ดีเราก็จะไม่เอามาทำ
หอมมากเลย หอมแบบว่า
นะคะนะ
หอมอ่ะ
นี่หั่นตัวเดียวมันก็จะแป๊บเดียวแบบนี้เนาะ แป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้ว
นี่คือดึงแล้วนะ
นี่ขนาดพี่เจี๊ยบดึงนะ ถ้าลุงไก่หั่นเอาไวกว่านี้นะ ลุงไก่เขาเป็นคนเสร็จเร็ว ลุงไก่ของคนเสร็จเร็วเสร็จไวมากค่ะนี่ค่ะนี่คุณพี่เจี๊ยบเอาแพ็คครึ่งกิโลมาโชว์อันนี้คือแพ็คครึ่งกิโลนะแพ็คครึ่งกิโลนะคะนะเผื่อใครอยากได้นะคะแพ็คครึ่งกิโลแบบนี้ก็มีเดี๋ยวพี่ด้าปักตะกร้าให้นะคะอันที่เราโชว์ไปช่วงแรกมันเป็นแบบยกตัวใช่ไหมอันนั้นคือเป็นราคายกตัวแพ็คครึ่งกิโลก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะก็สามารถมาทักมาทายกันได้มี2ราคามีแบบทำเองกับแบบมีรับมาตอนนี้คือทำเองดูเอามือพี่เจี๊ยบทาบกับชิ้นปลา มันอาจจะไม่ได้ใหญ่แบบนี้ทุกแพ็คนะบางอันอาจจะย่อมกว่านี้ลงนิดนึงนะคะนะแต่ว่าถ้าเป็นแพ็คแบบนี้พี่เจี๊ยบจะหั่นบางนิดนึงแต่ถ้าเป็นแบบตัวเมื่อกี้จะหั่นหนากว่านะคะนะก็สนใจแบบไหนอยากลองชิมหรือจะมีแบบรุ่นทดลองอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นชิ้นท้องชิ้นหางที่ชิ้นอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ปลารสชาติเดียวกันก็คือเค็มน้อยเค็มน้อยอร่อยมากนะคะนะแล้วก็ฝากน้ำพริกที่เป็นฝีมือพี่เจี๊ยบด้วยของพี่ด้าก็จะเป็นของนี่แหละที่ทำกันเองน้ำพริกก็จะเป็นพี่เจี๊ยบทำนะคะปลาอินทรีแดดปลาอินทรีเค็มก็จะเป็นลุงไก่ทำเนี่ยค่ะแพ็คเสร็จแล้วเห็นไหมคะอันนั้นคือแพ็คเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงไก่หันมาโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยนี่ค่ะนี่คือตัวนี้น้ำหนัก2กิโลนะคะแพ็ค2อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปเลย
สวยมากเลย สวยนะ
5 4 3 2 5 4 3 2สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูปลาอินทรีเค็มลุงไก่น้ำหนัก2กิโลนะคะนะก็จะได้เป็นแพ็คแบบนี้นะคะนะพี่ลุงไก่เขาก็จะแพ็คให้แน่นหนามากๆแล้วก็ซีลสุญญากาศให้อีกนะคะนะนี่ค่ะสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณทุกคำสั่งซื้อนะคะขอบพระคุณมากค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเธอไม่มีอะไรแล้วเนี่ย มีลูกค้าคนนึงมาสั่งปลาหมึก3โลยังไม่ได้โอนตังเลยลูกค้าเขาอยู่เมืองนอกเขาจะให้ทอดให้ด้วยนะลูกค้าอยู่เมืองนอกเขาก็ จะพิมพ์บอกเราว่า แพ็คให้แน่นหนาหน่อยเพราะว่าจะหิ้วไปต่างประเทศเนาะนี่เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวก็ขึ้นไปปริ้นงานบนบ้านเพิ่มขึ้นไปปริ้นแบบ
ของพี่คนนั้นทอดนะเมื่อไหร่อ่ะ
ของคนไหนอะ
ที่ว่าพี่ที่จ่ายตังค์แล้วว่า
น่าจะยังไม่จ่ายยังไม่ได้โอนพี่ทองคำน่าจะประมาณวันที่ 10วันที่8วันที่10เดี๋ยวต้องรอดูแกโอนตังอีกทีหนึ่ง
อ๋อยังใช่ไหม อ๋อใช่ เดี๋ยวใครก็บอกพี่อีกทีนะ
แกเอา2โลเหมือนกันใช่ พี่ทองคำเอา2โลเหมือนกันตัวนี้ก็2โล สวัสดีค่ะตอนนี้ลูกค้าสุโขทัยสั่งมาอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะเมื่อกี้แสบท้องร้อนท้องมากเลยก็เลยไปกินไอ้นี่โกโก้เย็นอีกแล้วโกโก้เย็น โกโก้นี่เป็นโกโก้ของพิมลี่นะพิมลี่มันขายแล้วพี่ด้าก็มาใส่ไอช็อกไอว่าน้ำมิ้น กินแก้แสบท้อง
โกโก้มิ้นท์นะ
นี่กี่โมงนะเดี๋ยว
2 โมง
2 โมง 2 โมงครึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปไอพิมไม่สบายเหรอ
เมื่อเช้าวะมันจะยุดกูบอกว่าเมียยุดแล้วมันก็เลยไปซึ่งไปจะขายจริง แล้วยุดบ้านก็ยังเสือ
ไอพิมอะมันป่วยจริงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันอ้วน
อืม
มันเป็นเด็กอ้วนมันก็เลยป่วยจริงแต่เวลาเราเห็นมันอะคืออาการเวลาเราเห็นมันเวลาอยู่ที่บ้านอะอาการมันอะทุเลาแล้วเหมือนทุเลาแล้วมันก็จะลงมากินข้าวพอเราเห็นมันทุเลาแล้วลงกินข้าวเราก็รู้นึกว่ามันปกติเมื่อเช้าแม่มันก็เลยบังคับไปโรงเรียนแต่ความจริงคือมันป่วยจริงเพราะว่ามันเป็นเด็กอ้วนเด็กอ้วนเป็นอย่างนี้แหละ
กิโล
ตอนสมัยก่อนฉันที่ว่าฉันอ้วนมากๆอะรุ่นที่ฉันอ้วนมากๆ138อ่ะ ก็เป็นแบบนี้พอใครป่วยนิดนึงฉันก็ติดใครป่วยนิดนึงฉันก็ติดติดง่ายมากไอพี่มาอยู่บ้านไม่เป็นไรนะไปโรงเรียนวันแรกก็คือป่วยกลับมาเลย มันไปวันแรกอะเขาป่วยกลับมาช่วงนี้เขาเป็นไข้กันเป็นไข้หวัดกันช่วงนี้คนเป็นไข้หวัดกันเยอะมากเนาะดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกคนนะเป็นห่วงนะ
โอ้ย ลืมไปเมื่อกี้
ไปเดี๋ยวพี่ด้าจะขึ้นไปทำงานแล้วขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจริงๆอยากคุยด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอขึ้นไปทำงานก่อนนะคะสามารถกดดูสินค้าในตะกร้าได้นะคะนะคือพี่ด้าอาจจะไม่ได้มีเวลาแบบไลฟ์ขายทั้งวันอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะต้องขึ้นไปทำบิลทำยอดด้วยนะคะนะก็สามารถกดเข้ามาซื้อสินค้าได้นะคะเดี๋ยวก็ระหว่างที่ทำงานไปก็อาจจะมีบางจังหวะลงคลิปวิดีโอสินค้าที่ขายอยู่บ้างก็ฝากกดหัวใจฝากเอ็นดูร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะนะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมที่เข้ามาดูนะคะพี่ดาขออนุญาตจริงๆไม่อยากออกนะแต่ว่าขออนุญาตไปทำงานก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะคะขอบพระคุณทุกๆคำสั่งซื้อนะคะขอบพระคุณที่เข้ามากดรับชมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์พี่ดานะคะขอบพระคุณมากๆจ้า ออกแล้วนะไปทำงานก่อนลุงไก่รอแพ็คของอยู่